ก็ได้เห็ดปะ ได้ไหมคะ
เอาเลยครับ
<laughs> บีมรถ โอ้ <laughs> ไปเลย ไป ไปไปไป
เดี๋ยวรถ
เพื่อนมาแล้วเดี๋ยวแม่พึ่งไปขับรถก่อนนะคะ เลิศเลิศนะคะที่จอด
รถแถวนี้นะ
วันนี้นะคะแม่พึ่งได้มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้มากัน 3-4 คนเนาะมาน้องบีมกับ อันนทุมแล้วก็นเบือน เป็นญาติกันนี่แหละ บีมไม่ใส่หมวกเด้อบีมร้อนไหม บีมไม่ร้อนเนาะบีมไม่ชอบใส่หมวกนะคะ ก็เพิ่งจะเข้ามาเนาะเมื่อกี้ก็รถเยอะเลยเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่พึ่งเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะแม่พึ่งก็มาเก็บเห็ดอีกแล้ว เป็น งอกครั้งใหม่เนาะหลังจากที่ครั้งที่แล้วแม่พึ่งพามาเก็บ3 วันติดเลยนะ วันนี้เป็นวันแรกที่แม่พึ่งมานะคะแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีไหมเนาะก็เพิ่งเข้ามาเนาะแต่คนอื่นเก็บเนี่ยได้เยอะมากเลย แม่พึ่งก็ไม่รู้จะหาเจอไหมเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาก็มากันตั้งแต่มืดเนาะตอนนี้ก็3 โมง 2 โมงครึ่งเนาะยายทุม2 โมงครึ่ง ก็ไปด้วยกันเลยจ้าเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วแม่พึ่งจะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะตอนนี้ก็ขอเดินไปก่อนเนาะเพิ่งเข้ามานะจ๊ะมาทางนี้บีมตรงทาง มาทางนี้ลูก เจอแล้วเจอแล้วเห็ด นี่ เจอแล้วเห็ดน้ำหมากบีบมาเก็บแล้ว นี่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  เนี่ย
โอ้
เอาเก็บเร็ว
น่าจะเอาเห็ดมันมา
เนี่ยเห็ดสีแดงเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอามีดก่อนมีดตัด
ดึงขึ้นเหรอ
ตัดยังไงวะ
เฉาะลงไป
บิมน้าฝากนะอ๋อน้าฝากน้ำได้ไหม
ได้ ไอ้บีมอะไร โอ้กระเด็นกระดอน
ใส่ยังไงวะ
เชือก
ฮะ บัมสัตอา
น้ำมัน
โอ้ยกติเฮบมาปากกา
นี่ไงใบไม้
ป้าเดี๋ยวให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนค่อยลองอ่ะถือไปแปลว่าเห็ดงอกนะแถวนี้นะดูดีๆเด้ออย่าเบือนได้เห็ดน้ำหมากนะคะเพื่อนๆ
อันนี้น้องบิมเจอ
หนูตัด เรียบๆอย่าไปตัดทิ่มปลายลงสิ ตัดเรียบๆ แล้วก็ตัดขามันออกด้วย
ตรงนี้เหรอ
ใส่ตะกร้า วันนี้จะเก็บเปราะด้วยนะคะเพราะว่าป้าติ๋มบอกว่าเก็บเปราะมาฝากพี่ด้วย
ร้อน
เปราะ ดอกอ่อนๆเลย อ่ะบีม
อะไร เจอเหรอ
เจอแล้วค่ะวันนี้ไม่ตัดเองมา เห็ด น้ำหมากโอ้ไม่ใช่อันนี้เห็ด
ก็น้ำมา
นั่นแหละเห็ดนั่นแหละ
นั่นแหละ เจออีกแล้ว
เริ่มไม่อย่างคล้ายของคือนะตรงง่ายมันคล้ายจะ
ยังไม่ได้ร้องก้นตะกร้านะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่เพิ่งมาถึงเนาะ น้องบีมถือตะกร้าแล้วอ่ะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเดี๋ยว
เอาเลยเอามีดเคลียร์เลย
เย่ มันอันนี้กินได้อุ้ยอันก็เห็ด
นั่นบีมเจออีกแล้วบีมเจออีก2 ดอก นี่ เห็ดยาง เห็ดแป้งเห็ดแป้งเห็ดแป้งอะ
นี่เห็ดเรา เจออีกแล้ว
เราแตะดอเตอบ้านใบปากกาเหรอ แต่เบียปากกาตุย
ตัดตู้เอ้ย
แต่ก็ไม่เป็นไร
หนูก็เอาเหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
บีม
นั่นแหละบีมเก็บเลยลูกมันกำลังออกเล็กๆ
ดีว่ะ ไหนยังไง
เนี่ย
ไม่ใส่ใบอันนี้
ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวหายังหาใบสวยๆไม่เจอ
อุ้ยแม่เปราะ
ตีเองมันละออติ่งกัดได้เลย
ใช่ไหม
เปราะเก็บได้ลูก
แต่ไม่รู้ว่าอยู่
มันงอกอยู่เด้นี่ไงเจอแล้วเนี่ย นี่ ยี่ทุ่มนี่
ยังไง
นี่ไง
อ๋อ
นี่
เห็ดแป้ง
อ๋อเห็ดแป้งสีขาว
นูตัดดีๆลูก นั่นแหละ
มีเชื้อไหม
ตัดขา
เหมือนมันเน่าเลยอะ
เอาได้อยู่ปลายเน่าแต่ดอกดี
เคยกุ๊กกิ๊กได้ค่ะบ้านประกันนับเป็นนับเนาะ
เวีย ปุ้งเริ่มดอกไง วันนี้เหมือนอากาศจะร้อนขึ้นนะ อ้าวเห็ดก็จะงอกนะคะ ถ้าแฉะมากเห็ดก็แต่ก็งอกอยู่นะเมื่อกี้ฝนตกอ่ะ เขามาเก็บทั้งฝนก็ได้อยู่นะ
อุ้ยแม่นี่ใช่เปราะไหม
ใช่จ้ะนี่เก็บเปราะลูกนี้นี่เอาดอกนี่นี่
ไหน อุ้ย
เห็นพวกมันนั่นอยู่ นี่ โอ้หลุด อุ้ยเสียดาย
เอามาเถอะ
ไม่เพิ่งจับแรงไปหน่อยอ่ะหลุดหัว
ยังกินได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ร่วงเดี๋ยวแม่หาไอใบไม้ปิด อันนี้เห็ด ไอ เห็ดไส้เดือน เห็ดละโงก หรือเปล่า ก็กินได้อยู่นะคะ บีมา เร็ว
เห็ดอะไร
เห็ดไส้เดือน
เห็ดไส้เดือน
หรือว่าเห็ดละโงกไม่ใช่เห็ดละโงกหรอกเห็ดไส้เดือนอ่ะเร็ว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 
เห็ดผึ้งหวาน ใช่เลย มันจะเหมือนเห็ดผึ้งหวานเลยอ่ะ
บรรยากาศในป่านะคะเพื่อนๆป่านี้ไม่น่ากลัวนะคะ
มันไม่เหมือนอย่างที่คิด
คนเยอะมาก เข้าออกกันทั้งวัน ไม่มีทางหลงนะเพราะว่าเขาจะมีเชือกผูกเอาไว้ให้เดินตาม
แม่ ใช่เห็ดไหมเนี่ย
เห็ดจ้าเก็บเลยจ้า
ใช่จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยจริงด้วย
เพราะว่าในป่านี้เขาจะมีลำธารมีน้ำตกเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะแล้วก็เขาก็จะทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ว่าจะเดินไปตรงนี้ตรงนี้ไม่มีทางหลง 100% นะคะ สังเกตเอาตรงที่มีเชือกสีฟ้าผูกเอาไว้ ก็ไม่หลงแล้วจ้า ทางนี้ก็ มีเพื่อนที่มาด้วยกันเนาะ ทางโน้นก็เป็น คนที่เขามาเก็บเห็ดนะคะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะออกจากป่าแรกนะคะ เราจะไปป่าที่สองเนาะเพราะว่า ป่าแรกไม่ค่อยมีเห็ดเด้อ แถวนี้จะมีแต่ป่าน้ำนะ เราถึงทุ่งนาแล้วนะคะเราก็จะข้ามทุ่งนาไปเด้อตรงนี้ เป็นทุ่งนาเด้อ มาทางนี้เด้อ ตามพึ่งมาตามยาพึ่งมา นี่มาตรงนี้ เราจะข้ามทุ่งตรงนี้ไปนะคะเพื่อนๆเราจะเข้าไปป่าข้างหน้าเนาะ ป่าข้างหน้าจะมีเห็ดงอกเยอะกว่าตรงที่เราเข้ามาแล้วนะ แต่คนก็เยอะเหมือนกันนะว่าเขาจะมุ่งไปแต่ตรงนั้นแหละตรงทางที่เป็นกำแพงเนาะที่แม่พึ่งเคยพาเพื่อนๆไปนะคะ สังเกตก็จะเห็นต้นตะกร้อต้นใหญ่ตรงนี้ต้นโปรนั่นเองเดิมโปรเด้อบางโปรรามเกยโม โมเพลานี่เนอะนี่เดิมโปรทมเด้อนี่ เคยเต มันลงนะออกไปก็ที่เดิมที่เราเข้ามา <laughs> บีมอย่าเบือนอย่าเบือนอย่าทุ่มบีมข้างหลัง <laughs> บีมไม่ยอมใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวนางบอกว่าร้อน นะคะ ไปไปไป ไปต่อป่าข้างหน้านะ นี่นะคะก็จะมีเชือกสีฟ้าผูกเอาไว้
อ๋อนี่เหรอ จะบอกเข้าได้นะ
เข้าทางออกทางเข้าเรารู้เลย ใช่นี่นะคะ เชือกสัญลักษณ์วิ่งมาราธอนนะ มีเห็ดนะเข้าไปตอนนี้มีเห็ดงอกเลยนะแม่เพิ่งเคยเก็บเมื่อตอนกับป้าปันน่ะ เข้าตรงนี้ปุ๊บได้เลย
ดกดิบประเวทนี่ทุกบ้าน จะเปียกมันหายใจมุมมัน
นี่เตรโจเตร ตัวเนี่ยเลยเมียนต้องมัดเลยเพราะว่าเบนนะอย่าปันอย่าปันแต่เตรให้ มันตัวชงายลาเตเตกดาวกำแพงไอ้เนี่ยนะ มุดมุดมุดทางมุดทางลอดทางลอด ลอดทุกครั้งที่มาตรงนี้อ่ะ จ้านี่แหละวันนั้นเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเก็บตรงนี้เลยวันมากับยาปัน ตรงนี้จะเป็นป่าที่สองนะคะเพื่อนป่ากำแพงนะแต่ก็ลึกอยู่นะกำแพงกว่าจะถึงไกลเหมือนกันนะ นู่น เอาบีมาเอาน้ำลูก ไหนยายเบือนยายเบือนว่าเห็นเห็ดเหรอ
ไทยวะมือกระปุกลูกผักเรีย
นะ
สัตว์เดี๋ยววะ
นะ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 
นี่ มือวะนี่
โอ้
ไม่ได้ เฮกไทยมาสบาย
สัตว์อะไรวะ
บอกสัน อี
ไทยมา
โอ้โหดูยายเบือนเห็ดเจอเห็ดไอเนี่ย
โยมปากกาใบเยือนเลย
โอ้
ไทยเลย
ไอ้เฮ้ยใส่เลย ไอ้ยะไอ้ยะ สัตว์จะมอกกูจะมอกกระใบเนี่ยเวียดอกกัดพง
แน่นอนแน่นอน โอ้นี่
ยายเบือนถ้าตับสัตว์มันโดคือตัวมันโด
เอกต้อง
เองต้องเวกเนาะเองต้องเวก
เอิดมือ เบบันเตเวดอกให้มืออยู่ได้
นี่ นี่ยายเบือนมันสนำเตอนี่ โอ้มือเจี๊ยเด้อ เวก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 อ๋อ
นี่ของเราได้อันหนึ่ง
อย่าเบือนว่าเห็นอีกแล้วอย่าเบือนสบะติดเฮ้ย สบะยังอย่าปานไงเนาะเจ้าเฮ้ย โอ้นี่นี่นี่ นี่นะคะเพื่อน
อาซาซาไม่ใช่ใช่ไหมเดือนไหน ให้ใบหมูมือมา
โอ้ยนี่ไง เอาอย่าเบือนเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
กินหอย เก็บยัง
เดี๋ยวที่สามไข่
นี่โอ้
สามสี่นู่นนี่ อย่าพึ่งวันนี้ก็ยังไม่เจอคือกาว
นี่ นี่นี่ยางใหญ่เลยพึ่ง
ไหน อย่าพึ่งวิ่งหอบเลยวันนี้
นี่ดอกใหญ่
ไหน
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ดอกใหญ่
ใช่ใช่นี่แหละเห็ดไอ้นั่นเห็ดจมูกกูจมูกกระใบ
โอ้ยพึ่งโยมือตอนนี้สั้น
รู้ว่า
ได้แล้ว
อย่าทุ่มได้แล้วเย้ <laughs> ยายทุ่มไม่เคยเก็บเห็ดมา20 ปีนะคะ
20 ปีแล้วไม่เคยเข้า
ให้ยายทุ่มเจอเยอะๆเด้อเพราะว่ายายพึ่งนะเก็บทุกปีโอ้นี่ไง น้อยๆนี่
บางคือ
มันบังใบไม้เห็ดกำลังโอ้นี่ไงยายทุ่ม
นี่
โอ้นี่หลายดอกเลย โอ้นี่สี่ดอก
มีบางคือ
บีมาใส่ตะกร้าลูก
เอาแล้วไม่ใส่เหรอ
แม่ถ่ายแล้ว นี่ ตะกร้าอยู่กับบีมนะคะ
อ่ะเฮ้ยนั่นไง
ไหนลูก
ใช่ไหม
ใช่
ไม่กินเนี่ยมันไม่
กินได้ไหม
นี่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 
กิน
นี่
นี่ล่ะกินได้ไหม
เห็นไหมเนี่ยบัตรตรงนะขนมรู้ยุย้
โอ ยายเบือนน่ะ ไอ้นั่งเงียบๆนะเมื่อกี้
ไปจะรอตรงให้มัน
อันนี้เห็ดกินได้ไหม
เลยค่ะขนมเด้อบัตรเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่เคยมีบัตรกายบัตรเจ้า
มันโจที่เห็ดมองเลย
อย่าเอื้อนได้สนามวันนี้อย่าเบือนสนามวันก่อนอย่าปาน <laughs> วันนี้อย่าเบือน อย่าทุ่มกับอย่าเพิ่งสู้นะ เดี๋ยวไม่สู้อย่าเบือน วันนี้ไม่ค่อยเจอเห็ดนะคะเพื่อนๆแม่พึ่งไม่ค่อยเจอนะเพราะว่า คนเขามาเก็บเยอะเนาะ เรามาสายแล้วก็ไม่ค่อยเห็นค่ะ ได้นิดเดียวเอง เห็ดน้อยๆเห็ดแป้ง ไข่เห็ดแป้งอ่ะเก็บมาลูก
เย้
โอ้ย หนอนแทะมด ไปกิ้งกือแทะมด มีแต่ เหลือแต่
นั่งกินได้เหรอ
ขา
ยังเสีย
มีแต่ขา กับดอกเล็กๆ 2-3 ดอก
เรียกยังไง
น้องบีมเจอเห็ดเรียกแม่นะคะคืออยู่แต่ว่า
เออ
ไอ้หนอนแทะนิดนึง หาลูกหามีอีกเนอะ ตรงนี้มีเห็ดงอกเยอะอยู่ หาเด้อเพื่อนๆ โอ้ย หับนางจ้าเนาะ มือ หับนางจ้า จ้าเฮ้ยจะได้เต๋อ
จับแบบนี้
อยู่ข้างในลึกๆนู่นเลย เอ้ยเก็บไม่ได้ เอาไปก่อนนะถ้าไม่เอาก็ค่อยโละทิ้งนะคะ มัน เก๋ แต่ก็พอได้อยู่มายายทุ่ม เฮ้ย
ดอกเมื่อกี้ตัดแล้วเนี่ย ลืม
คือยูเดวันนี้นะยายทุ่มมา เห็ดวันนี้ไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าฝนมันตกเนาะ แต่ถ้าเรามาเก็บเมื่อวานเนี่ย จะพอดีนะคะ ที่แม่ผึ้งเก็บเมื่อกี้เนาะเพราะว่า ก็จะเก๋แต่ก็จะเอาไปก่อนถ้าไม่เอายังไงก็เอาทิ้งนะคะ นี่นะ ดอกหนึ่ง หาไหม อย่าทุ่มเห็นโอ้เห็ดนั่นแหละ เห็ดนั่นแหละเห็ดนั่นแหละ
ใครนะ
อ้าวถ่ายเลย อย่าทุ่มได้เยอะก็อย่าเพิ่งอีก
เฮ้ย เลยดอกใหญ่ๆหน่อย
อย่าทุ่มได้สวยอยู่
แต่อันนี้
อนุจ้าแต่มันก็ไอเต้เอ็งบันมันจ้าจินี่ติดฮะ
เห็ด
ไหนลูก บีมก็ได้
ที่มอง
ไอ้ยะ
เจอ
บีมก็เจอ
สองดอก
ไหน โอ้ บีมก็เจอค่ะเพื่อนๆ นี่
ไหน ดอกใหญ่ด้วย
ดอกเห็ดนั่นแหละเห็ดนั่นแหละ โอ้มดกัดไม่พึ่ง <laughs> นี่เห็ดนั่นแหละนะคะ แถวนี้เห็ดงอกดีนะคะ เห็ดนั่นแหละสองดอก
เคยที่โอ้ฝรั่ง เราไปเคยเลย ไอ้จมไปไอ้กำแพง
เจอยางกำแพง
เจอแล้วไหน
เจอแล้วกำแพงมาถึงกำแพงอีกแล้ววันนี้ <laughs>
ដើរវាឃើញមួយពីរដើរឃើញមួយពីរវាក៏ផុតអានោះនេះនោះ
นี่นะคะ ตรงป่ากำแพงเห็ดเยอะนะ
ដើរទូបាត់ជ្រាបដើរទូបាត់ជ្រាបនេះហី
วิก็มันสะดุนเหรอ นี่ไงอย่าเบือนดอกยางสวยอะ แต่อย่าเบือนเขาได้เยอะแล้ววันนี้น่ะได้เยอะกว่าเพื่อน
เยอะเลย
เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้เห็ดไม่ค่อยงามเลยไอ้แกก็มีนะไอ้จะเอาทิ้งก็เสียดายเอาเก็บใส่ไปก่อน ไปถึงทางออกให้ทิ้ง <laughs> ตอนนี้แม่ผึ้งอยู่ที่ป่ากำแพงนะคะเพื่อนเราก็จะเริ่มหากลับลงไปเรื่อยๆแล้วนะคะถึงกำแพงแล้วก็สุดแล้วนะ เราก็จะเดินหาลงไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะได้เห็ดอีกไหมเนาะ นี่นะคะเจอแล้ว แม่ผึ้งออกมาแล้วนะป่าทางออกเนาะนี่อย่าเบือนเจอแล้วสองดอก นี่โอ้ดูมด แม่ผึ้งเก็บไม้กันสั่นเลยนะเพื่อนๆต่อไปนี้อาจจะกันสั่นๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเหนื่อยถือแล้วเมื่อย <laughs> หนัก นี่นะคะโอ้ย ตรงนี้เป็นป่าทางออกนะคะ เห็ดสวยอยู่นะคะเพื่อน เอ็งกระโดดตัวตามกี้นะคะเอง เห็ดสวยอยู่นะ 5 โมงแล้วระเบิดแล้ว ระเบิด5 โมง
บ้านโอ้ย
จ้าพอตะบานมาสลาอม
ได้ข้างหน้าโมน
โมปีกำแพงเนาะหอย มันนึกจรอน
ทางกำแพงนะดอกเสือนั่น
จากกลงกีเวลง เวลังจุยกระจายเอ็ดหลอน
มันเป็นเจี้ยง
เต้มันลบบาดเจียนเลยมันลบบาดเจียนเลย
มันตะปวง
เนี่ยบ้านไปไหน
สนามแต่สัตว์อาลานะ
จ้า เราออกกันแล้วนะคะ เจอทางออกแล้วนะเดินมาเรื่อยๆไปกลับบ้านแล้วทีนี้ ไปเลยยายทุม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ครั้งแรกถึงก็ต้องหายาดมยามองเลยนะ ดีนะอย่าเพิ่งพกมาใช่ไหม
อืม หา
บีมเหนื่อยไหมบีม บีมก็เหนื่อยบีมเดินก่อนแม่ ตอนนี้เวลา 5:30นะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งก็ กับ
คาราบาหินตอน5 โมง
เพื่อนๆก็กำลังออกจากป่าแล้วนะคะก็จะมาแค่นี้แหละ ทีละ2-3 ชั่วโมง
ไม่ต้องไปเลย
มาก็2 โมงแล้วเนาะ พอได้แกงหนึ่ง <laughs> เห็ดเยอะอยู่แต่คนก็เยอะ ดูบีมหัวหยองเลย บีมนางเหนื่อยไหมหันมา ตู้ตรังตามเผลอเมื่อตามเผลอ อันนู้นยีเบือนกระโรบซัด บีมไม่ใส่หมวกไม่ใส่เสื้อแขนยาวเด้อ <laughs> บีมไม่ชอบ ถึงทางออกแล้วค่ะ ถึงรถแม่ผึ้งแล้ว ยังไงไอติมปูดปูดมาแล้วบีมกินไอติมไหม
เห็นเหรอเห็นมาจากท้องอยู่ มาขึ้นมาเลย
ซื้อไอติมก่อนค่ะ
มามีทุเรียนมีถั่วมีกะทิ
โอ้เอาอะไรหมู
มีเผือก
ทุเรียน
ทุเรียนเนาะ
เอาทุเรียนโอ้บีม <laughs> จะกินทุเรียน
ไปไว้ลงมาเถอะ
เมียนโอ้ยครับ
มัน
มีจังยางมีทุเรียนถั่ว
ประมาณดม
บาท
อมกี่บาท
ยัวกะทิ
มีบาท
เรียกอีเจ้ากี้หมดไงมันเรียกจังเอง
นี่อย่าเบือนได้เท่านี้พอจะได้แกงเนาะอย่าเบือน อิ่มแล้ว อันนี้ขอยายทุม ยายทุมก็สนอมเตอร์มาครั้งแรกเนาะ ไม่ได้มานานแล้ว พากันกินไอติมก่อนกลับบ้าน
กลัวบ่
ยาย ทุ่มเป็นลม
เป็นลมเป็นลมเลย
เดี๋ยวจะเบิ้ลกับยายทุ่มกลับไปก่อนเลยเนอะอย่าเพิ่งจะอยู่ตรง
เฮ้ยแหงนมจะตะแบนุ่งพุ้ย
อื่นเขาก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆเวลา 5:30จะเที่ยงแล้วนะ แม่พึ่งกับน้องบีมก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วแต่ว่าจะลงดูน้ำตรงอ่างเก็บน้ำน้อยนึงเนาะเดี๋ยวค่อยลงไปเดี๋ยวค่อยกลับบ้านกันนะคะ